Easy Card ร้านเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัย รวดเร็วทันใจสำหรับสายกาชา ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ บอกเลย Easy มาก
สวัสดีครับก็อยู่กับพวกเราครับ
สวัสดีครับ
TAGs Channel นะฮะ แล้วก็อยู่ในช่วงรีวิวหลังเล่น
ก่อนเล่นนะครับผม
อ่าซึ่งรีวิวหลังเล่นในวันนี้ครับ ก็อยู่กับเกมไหนไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจากเกมมือถือสุดฮิตในชั่วโมงนี้เลยนะฮะ นั่นก็คือ Zenless Zone Zero นั่นเองนะฮะ
โซน Zero นะ
เกมใหม่จาก Hoyoverse เลย
ถูกต้อง
นะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าเปิดตัวมาไม่กี่วันพวกเราก็ได้เข้าไปลองเล่นนะครับ กันไปแบบโอ้โห
จุใจ
ทุกวันอะเรียกได้ว่าตอนนี้
อืมไม่ได้หยุดพัก
วางไม่ลงนะฮะ
อืม
หยุดเกมอื่นไว้ก่อนเลยนะครับ มาเล่นเกมนี้เพราะว่าเนื่องด้วยดีไซน์ตัวละครเนื้อเรื่องที่น่าติดตามนะครับ แล้วก็ระบบการเล่นที่แปลกใหม่นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับว่าเกมนี้มันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะฮะแน่นอนว่าก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้ครับ
นะ
อย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดติดตามคลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะฮะ
ครับ
อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่ จุดแรกเลยดีกว่านะฮะตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะฮะเป็น setting ของตัวเกมอืมเดี๋ยวให้แม็กเล่าอืม
นะ ก็คือ setting ลุ่มอ่าก็คือเป็น setting โล่ง setting ของโลกอ่าโลกภายในเกม Zenless Zone Zero นะครับผมคือเรื่องของเนี้ยก็คือจะเป็นเรื่องราวของโลกที่ผ่านการล่มสลายมาแล้ว
ครับผม อ่าถูกต้อง
นะครับผมซึ่งการล่มสลายในที่นี้มันก็คือการที่ว่าโลกเผชิญภัยพิบัติ
ถูกต้องครับ อืม
บางอย่างที่เรียกกันว่า The Hole นะครับผม
ใช่ ครับผม
ซึ่งทำให้มนุษย์เนี่ยก็สูญพันธุ์กันไปเยอะ
เออ
จนสุดท้ายแล้วเขาก็มารวมตัวกันได้อยู่ที่เมืองเมืองสร้างเมืองใหม่ขึ้นมาก็คือ New Eridu นะครับผม
อืม ใช่ อ่า เรียกได้ว่าเหมือนสูญเสียวัฒนธรรมไปเลยแหละอืมนะครับ
อ่าใช่แต่ก็คือมันจะเป็นเหมือนภายในเกมเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ราวที่ผ่านหลังจากผ่านเหตุการณ์นั้นมาสักพักแล้ว
อ่า ใช่ครับ
จนมาสร้างเมือง New Eridu ใหม่แล้วแล้วก็เหมือนเมืองเนี่ยก็คือเจริญไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับผม
อืม อืม เออ ซึ่งเราก็จะได้รับบทให้เลือกเป็นสองพี่น้อง
อืม ถูกต้องครับ
นะฮะชายหญิงนะครับ เป็นตัวละครหลักของเราเลยนะครับ
อืม
ซึ่งก็ ตัวละครหลักเนี่ย ในในเกมเกมนี้เนี่ยไม่ได้เป็นตัวที่ออกไปต่อสู้
ถูกต้องครับผม
เออนะครับ คือเราเนี่ยจะเหมือนเป็น Navigator เป็นคนนำทาง
ถูกต้อง อ่าใช่
ให้กับเหล่า Hollow Rider นะครับนั่นก็คือเป็นเหมือนกับว่า
น่าใช่ครับผม
เข้าไปสำรวจในมิติของ Hollow นั่นเองอ่าถูกไหม
อ่าหรือว่าจะให้อธิบายง่ายๆก็คือเราเนี่ยสองพี่น้องเนี่ยก็คือไวส์กับเบลนะครับซึ่งเราก็จะสามารถเลือกได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้วล่ะว่าเราจะเล่นเป็นตัวคนพี่หรือคนน้องเป็นตัวไวส์หรือเบลนะครับผม
อืม ครับ ครับผม อืม อืม ครับ
ซึ่งอ่าระบบเนี้ยไอ้ The Hole เนี่ยให้ผมอธิบายง่ายๆคือมันเป็นเหมือนหลุมมิติปริศนา
อืม อ่า
ซึ่งภายในเนี่ยมันจะมีสสารที่เรียกว่าอีเทอร์อยู่
ครับผม
นะครับผมซึ่งไอ้สสารตัวนี้แหละมันเป็นตัวที่ทำให้มนุษย์สูญพันธุ์
อืม
นะครับผมก็คือมันถ้ามนุษย์เนี่ย โดนสารตัวนี้เข้าไปเยอะๆหรือสัมผัสมันเป็นระยะเวลาหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้กลายร่าง
ไปสัมผัส อืม เป็น Hollow
อ่ากลายเป็นพวกตัวสัตว์ประหลาดไป
อ่า ครับผม
นะครับผมซึ่ง ในโลกแห่งเนี้ยในใน
อืม
The Hole เนี่ย
อ่า
มนุษย์สามารถที่จะเข้าไปเพื่อที่จะดึงทรัพยากรหรือว่าสำรวจอะไรสิ่งต่างๆเนี่ยเอามาใช้เพื่อพัฒนาเมืองได้
อืม อ่า ครับผม
ก็เลยเกิดเป็น Hollow Rider
อ่า
Hollow Rider พิเศษยังไง Hollow Rider คือคนที่เป็นพวกนักผจญภัย agent ในเกมนี้จะเรียกว่า agent ที่จะคอยเข้าไปผจญภัยใน
ครับเป็น agent อ่า
The Hole นี่แหละ
อ่า
เพื่อที่จะไปเอาทรัพยากรหรือไปทำภารกิจนู่นนี่นั่นต่างๆแล้วก็เอากลับขึ้นมาบนโลก
ใช่ อืม
พวก Hollow Rider เนี่ยจะพิเศษตรงที่ว่าเขาจะมีค่าความต้านทานค่าอีเทอร์เนี่ย
อืม
สูงกว่าคนทั่วไป
ครับผม
นะครับผมแต่ในส่วนของตัวเอกของเรา
อืม
เบลกับไวส์นะครับผมจะรับบทเป็น Proxy
อ่า
หน้าที่เขาคือ Proxy Proxy คือเป็นเหมือนผู้นำทาง
ครับ อ่าประมาณนั้น
เพราะ ไม่มีทางเลยที่จะ Hollow Rider ที่จะเข้าไปอยู่ใน The Hole แล้วจะ
อืม อาจจะหลงทางเออนะครับ
สามารถ อาจจะหลงทางหรือว่าจะหาทางไปไม่ได้
อ่า อันนี้ก็จะเป็น setting ของตัวเกมที่เขาสร้างมาเป็นแบบนี้เนาะ
ถูกต้อง อืม
ซึ่ง agent ที่เราบอกเนี่ย ก็คือเราสามารถจัดทีมตัวละครเราได้สูงสุดคือ สามคน
สามคน
นะฮะ
เกมนี้คือได้แค่สามคนนะครับ
ก็ มีตัวละครให้เพื่อนเลือกเยอะมากมายเลยนะครับ
ใช่และดีไซน์ตัวละครนี้จะค่อนข้างที่จะ โอเคเลยนะน่ารักสวยนะครับผม่แต่ก็อาจจะยัง
อืม ใช
เขาเรียกว่าอะไรดีไซน์ตัวละครจะไม่เหมือนอย่างเกมพี่เกมพี่อย่างเกนชินฮงไคหรือว่า
อืม อืม
อ่า Honkai Star Rail ทั้งสองภาคของ
เออ
Honkai Impact ด้วยนะครับ
ครับ
คืออย่างเกมนั้นอ่ะมันจะมีเป็น อ่าดีไซน์ตัวละครที่จะเป็นเจอาระอาระอยู่แต่อย่างเกมนี้ยังไม่เห็น
อืม อืมแหวกแนวนะ
จะ อ่ะก็จะตอนนี้เราจะเห็นอยู่แค่เป็นสเกลเดียวเป็นสเกลเดียวก็คือเป็นสเกลอ่าให้ให้เทียบเท่าคือสเกลคือฉิงอ่ะ
อืม ใช่ เออ วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยเออ
เป็นเหมือนเป็นเหมือนหญิงหญิงวัยรุ่น
เออ วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะฮะ
อ่าประมาณนี้แต่ยังไม่มีทรงเจมา
ใช่
ซึ่งรออยู่บอกเลยว่ารอมาก
ใช่ แล้วก็ดีไซน์ตัวละครมีความหลากหลายมากขึ้นนะไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบมนุษย์อย่างเดียว
ๆครับ
มีทั้ง
ถูก
เอ่อหมี
อ่า
อย่างตัวเออ
อ่ามีเป็นหมีเป็น
เป็นหมา
เป็นเหมือนครึ่งคนครึ่งสัตว์แล้วก็เป็นหมาเลย
เออซึ่งเป็นเออ ประมาณนั้นนะครับ
แล้วก็เป็นเหมือนกึ่งไซบอร์กกึ่งกึ่งหุ่นยนต์ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ
เออ อ่าใช่แล้วนะฮะซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามี
อืม
เอ่อ เรียกว่าอาวุธนะครับ ในการใช้งานแตกต่างกัน
อืม แตกต่างกันใช่
แล้วก็มีระบบธาตุเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยสำหรับเกมนี้นะครับ
ถูกต้อง ครับผม
อ่ะ ก็ ในช่วงแรกนะฮะที่เราเริ่มเล่นเนี่ยเราก็จะทำความรู้จักกับโลกใบนี้เนี่ยผ่านตัวละครเอกนะครับที่เราเป็นเนี่ยเองก็คือตัวเราที่เป็น
อืม
Proxy นี่แหละ
อ่ะ
นะฮะก็ อ่าเราใช้ในการควบคุมไอตัวแบมบูเพื่อผ่านระบบ
อืม
Hollow Deep Dive เข้าไปนะครับ Hollow Deep Dive เนี่ยก็คือจะเป็นโหมดที่เราต้องเข้าไปเล่น
อ่าถูกต้องครับ
นะฮะซึ่งเพื่อนๆก็จะสามารถเลือกได้สองโหมด
อืม
นะครับก็คือจะเป็นโหมดธรรมดานะครับก็เล่นผ่านง่ายๆเสพเนื้อเรื่อง
อ่าเป็นโหมดเป็นเหมือนอ่าเราไม่ง่ายๆคือเป็น
เออ
easy mode
ถูกต้องนะฮะและอีกหนึ่งโหมดเลยคือโหมดเขาเรียกว่า
อ่าเป็น easy mode นะครับ
โหมดเหมือนโหมดความยากอ่ะเออมันมันสามารถเอ่อใครที่ชอบความท้าทาย
โหมดความท้าทายอ่า อืม
ก็เลือกเข้าไปเล่นโหมดนี้ได้แต่สรุปสุดท้ายนะครับเพื่อนๆจะต้องกลับเข้ามาเล่นอีกรอบหนึ่งไม่ว่าจะเลือกโหมดใดไปแล้วก็แล้วก็ตามเพื่ออะไรเพื่อรับ
อ่า ใช่ ถูกต้องครับ ก็
ของรางวัล
เพื่อของรางวัลเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนสมมติว่า
เออนะฮะ
easy mode หนึ่งสอง
อืม
สาม สี่เล่นแล้วได้เพชรใช่ไหมแล้วก็จะมี
ครับ ครับ
hard mode หนึ่ง สองสามสี่
แอบ
เหมือนกัน
ก็ได้เหมือนกันเออนะครับ
ก็จะได้เพชรเหมือนกันนะครับ
ซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถย้อนกลับมาเล่นได้เออนะครับ
อืม ซึ่งระบบ Hollow Deep Dive เนี่ยถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกก็คือจะเป็นระบบที่เป็นเหมือนตารางช่องทีวีที่มันวิ่งตุ๊ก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 ไป
อืม ใช่ใช่ครับผม
ซึ่งระบบนี้ถ้าพูดตรงๆนะคือในกลุ่ม community เอ่อ คอมมูคอมมู Zenless Zone Zero ตอนนี้ก็คือเหมือนแทบจะแตกออกเป็นสองเสียงก็คือคนถ้าไม่ชอบไปเลย
อืม ครับ
ก็คือจะเกลียดไปเลย
ก็ เออเออเข้าใจ
ของกับระบบนี้เพราะว่ามันมันบางคนเขาเหมือนแบบมันมันอะไรก็ไม่รู้อะมันไม่ได้ต่อสู้ด้วยไม่ค่อยได้ต่อสู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คือโดยส่วนตัวแล้วอะผมมองว่ามันนับเป็นระบบที่น่าสนใจ
อืม อืม ครับผม เออ
เพราะว่าเหมือนเหมือนมันเข้าไปปุ๊บเราก็จะมีเป็นเหมือนมินิเกมเป็น puzzle ให้เราแก้อยู่ในนั้นนะครับ
ใช่ ใช่มีทั้งเก็บของ เก็บเงิน
อืม
เก็บ buff แล้วก็รวมถึงการเข้าไปต่อสู้ด้วย
ถูกต้องครับ
เออ นะครับ ซึ่งระบบเนี้ยที่ต้องบอกว่าน่าสนใจ เพราะว่า เอ่อ ด้วยรูปแบบของเกมนะครับ
อืม
แล้วก็สไตล์การ present ออกมาเนี่ย ผมว่ามันเข้ากับระบบนี้มากๆเออ
ใช่มันดูมันดูมีความจริงระบบเกมที่เป็นแบบแนวนี้ไม่ค่อยได้เห็น
อืม ใช่ ไม่ค่อยได้เห็นหรอกใช่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบบู๊ก็บู๊แอคชั่นไปเลยเออนะครับถ้าเป็น turn-based ก็
ไม่ค่อยได้เห็นเลย จ๋าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาจะเป็นเหมือน
turn-based ไปเลยเออ
อืมอันนี้เขาจะเหมือนจะผสมผสาน
อืม
ผสมผสานของรูปแบบของการเล่น Hollow Deep Dive เนี่ยคือถ้าตีให้ไปก็คือมันแทบจะเป็นอาจจะพอๆกันกับการที่เราเล่นฉากต่อสู้เลยด้วยซ้ำประมาณนี้นะครับในส่วนของเนื้อเรื่องหลักนะครับผม
ครับ อืม อาใช่ถูกต้องนะครับ ใช่ครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีการเล่าเรื่องผ่าน เอ่อ เป็นเหมือนเราอ่าน Manga
อ่าใช่อันนี้ซึ่งตรงนี้เป็นส่วนที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วผมชอบมากจริงๆคือปกติแล้วถ้าสมมติว่าเราเล่นเนื้อเรื่องเกมอะไรไปสักเรื่องหนึ่งอ่ะ
เออนะครับ อืม อืม อา
มันอาจจะเป็นเหมือนเป็นเนื้อเรื่องแล้วก็จะเป็นเป็นสล็อตคำพูดขึ้นมาแล้ว
เป็นเออ คือคนอาจจะเบื่อ
อ่าแล้วถ้าสมมติว่าอาจจะเป็นฉากสำคัญคุณก็จะทำเป็น cutscene เป็น cinema cutscene ไปเป็นการ์ตูนไปแต่เนี้ยเขามี
อาถูกต้องใช่
cutscene ด้วย
ๆถูก
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็ทำเป็นเหมือนภาพเป็นกึ่งเชิง
เออพากย์ Manga เราอาจตัดสลับ
เป็นภาพการ์ตูน อ่าเป็นเป็นแบบฟึบฟึบแล้วเป็นภาพเป็นแบบเป็นภาพ
เออ ถูก
สอง ดี เป็นแบบกึ่งภาพวาดอันเนี้ยซึ่งผมมองว่าตรงเนี้ยทำเจ๋งมากทีม
ใช่ๆอืม
ยอมใจทีมดีไซน์จริงๆอันนี้
จริง จริง คือทำออกมา อันเนี้ยตกใจเหมือนกัน
แล้วแบบ แล้วก็คือแบบที่ที่ชอบจะมีฉากหนึ่งที่เป็นเหมือนแบบเป็นภาพการ์ตูนปุ๊บแล้วมันก็ตัดไป cutscene ต่อเนื่อง cutscene ต่อเลยอันเนี้ยค่อนข้างว้าวอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับตรงนี้
อืม ใช่ๆใช่ผมว่าเขาใส่ใจกับผู้เล่นมาก ๆ นะครับมาในรอบนี้
ใช่เหมือน เหมือนใน Zenless Zone Zero รอบนี้เขาจะใส่ใจในเรื่องของส่วนของการเล่าเรื่อง
เออ
ไม่ใช่แค่ทีมงานของ Hoyoverse อย่างเดียวทั้งทีมงานแปลไทยด้วยทีมงานแปลไทยบอกเลยว่าเรื่องนี้ค่อนข้างเกมนี้ค่อนข้างใส่ใจมาก
อืม อืม ใช่
ค่อนข้างที่จะแปลถูกตรงบริบท
อา ถูก
ประมาณนี้ครับ
ตอนแรกอะคิดว่า อะ การแปลภาษาไทยมันก็แบบ ก็แค่แปลบทนู่นนี่นั่น
อ่า
แต่ทีเนี้ยมันมีไอ้ตัวเนี้ย ฉากเนี้ยเข้ามา ผมก็เลยรู้สึกว่า เออ
เออเขา
มันมีความใส่ใจ เพราะอย่างที่บอกเนี่ย
ถูก
เวลาถ้าใครเป็นแฟน อ่า Hoyoverse เนี่ย
อืม
เวลาที่เล่นไป พอเป็นฉากเนื้อเรื่องเนี่ย หลัง ๆ เขาใส่ เอ่อ คำพูดมาเยอะ
อืม
ทำให้เราแทบจะแบบหลัง ๆ ไม่ค่อยได้อ่านแล้วก็กดรัว
อ่ะ
ๆ เลย กดข้าม
อ่ะ
ๆ ๆ แต่พอมันมาเป็นแบบหน้าฉาก Manga อย่างเงี้ย
เออมันก็แบบ
พลิกไปมา พลิกไปมาคำพูดแม่งมีอยู่นิด
มันก็ดูแบบ
ๆ ๆ ๆ ๆคนก็อยากอ่านอยากดูใช่ครับผม
อ่ะเราก็ได้ติดตามแต่สำหรับใครที่ไม่ชอบสายเนื้อเรื่อง
อืม
เราอยาก speed play เล่นเกมนี้พิเศษมากๆสำหรับ
ครับ มีกดข้ามได้ด้วย
มีกดข้ามได้
เออ อันเนี้ยชอบ
แล้วไม่ได้แค่นั้นสมมุติว่าคุณกดข้ามแต่สมมติว่าเชี่ยแต่กูเริ่มพอตันแล้วเล่นตันแล้วอยาก
เออ อยากอยากกลับมาเออ
อยากกลับมารู้เนื้อเรื่องทำไงดีวะอะไรเงี้ยไม่อยากเล่นใหม่
อืมเออ
ระบบเกมเขามีให้นะครับ
ครับ
ไม่ใช่เป็นการเหมือนเป็นเป็นตัวเทคให้อ่านด้วยนะแต่เป็นให้การเราเหมือนเรากลับเข้าไปเล่นใหม่เลย
อืม ใช่
ประมาณนี้ซึ่งตรงเนี้ยเจ๋งจริง
อันเนี้ยทำเจ๋งอืม
อืมนั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเกมมันถึงมหาศาล
อา ใช่ครับ แล้วก็ อะ อีกหนึ่งระบบที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ
อืม
นั่นก็คือระบบการต่อสู้ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นมาก
อ่าใช่เลยครับ
ๆ เลยนะครับ
อืม
ใน เกมเกมนี้นะฮะ เพราะว่าระบบการต่อสู้เนี่ย เรามีการทำ hit damage
อืม
เพื่อปล่อย ulti
ถูกต้องครับ
เออแล้วก็
ซึ่งในเกมนี้เขาจะเรียกว่าเป็นเหมือนหน่วยหน่วยเดซิเบล
เออ นั่นแหละ
แต่เกม ulti เกมนี้จะเป็น ulti เขาเรียกว่าอะไรเกจพลังงาน ulti จะเป็นเกจรวม
อืม อ่า ถูกต้อง
คือสมมุติว่าคุณกดใช้คุณกดเก็บครบเดซิเบลครบ สามพันเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ
ใช่
คุณก็จะได้แค่
จะเลือกเลือกตัวละครมาใช้ได้เออ
เลือกได้แต่ตัวหนึ่ง ถูก
นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังมีการต่อสู้ แล้วก็เรียกตัวละครในเพื่อนร่วมทีม agent ของเราเนี่ย สลับเป็นการ parry ได้ในตัวเออ
อ่าเขาเรียกว่าเป็นเหมือน perfect assist
เออ ประมาณนั้น
เป็นการ perfect assist ซึ่งระบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ
อืม
ปกติเราจะเจอแค่
ใช่
parry กับ dodge
เออ
perfect parry perfect dodge อันเนี้ย
อืม
แต่คอนเซปต์ของเกม action
ครับ
action อาร์ พี จี ทั่วไปอยู่แล้วนะครับแต่เกมนี้มีส่วนที่มีส่วนที่แปลกเข้ามาก็คือเป็นการ perfect assist
ครับ อืม ใช่
perfect assist ก็คือการที่กดจังหวะเดียวกับ dodge
เออ นะ
ซึ่งตัวละครแต่ละตัว skill ก็จะไม่เหมือนกันในส่วนตรงนี้นะครับ
อ่า
บางตัวก็จะเป็นเคาน์เตอร์
อ่า ครับ
บางตัวก็จะเป็นโจมตี
อืม
อะไรอย่างนี้ บางตัวก็จะเป็น buff อะไรประมาณนี้ครับ
อ่า
ซึ่งก็ค่อนข้างหลากหลายอยู่ที่ว่าเราจัด
อยู่ที่เราเลือกใช้มากกว่าใช่ไหมอืม
อ่าอยู่ที่ว่าเราจะจัดสล็อตของตัวละครที่มันต่อกันยังไง
ใช่ใช่ครับก็
ประมาณนี้
เรียกได้ว่ามันเพิ่มความสนุกในการต่อสู้กับมอนนะครับ
อืม ครับ
จริงๆมอนเนี่ยถ้าถามผมก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยยากมากเท่าไหร่
ไม่ค่อยยาก
เออเล่นผ่านได้ เออใครที่แบบว่า
อืม ช่วยได้เยอะเหมือนกัน
ไม่ไม่ค่อยชอบระบบ action เร็วๆ ผมมองว่าอันเนี้ยมันก็ไม่ได้แบบว่า เอ่อ action รัวๆ เพราะว่ามันยังมีตัวละครอื่นที่
อืม
ทั้งเป็นแบบ ดี พี เอส ซับ
อืม
มาคอยซับมาตรงนี้นะเออ
แล้วอย่าคิดว่ามันจะกดยาก เพราะว่าในเกมก็ทำออกมาค่อนข้างที่จะเข้าใจง่าย
อืม
เพราะว่าก่อนจังหวะที่ศัตรูจะตีเนี่ยเขาจะมีแสงแวบ
ใช่ มันจะมีแว็บหนึ่งเออนะครับเหมือนเหมือนเป็นจังหวะบอกว่า
อ่าอันนี้ก็เราทำให้พอ
เฮ้ย ต้องกดแล้วนะ
กดนะอ่า
อ่าประมาณนั้นนะครับ
feel ประมาณนี้ครับก็ทำให้เหมือนแบบผู้เล่นที่อาจจะไม่ใช่สายแบบ hardcore gamer ขนาดนั้น
อืม
เราเล่นเกมบางคนเล่นในมือถืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ
ใช่ ใช่ก็ง่ายอ่ะผมว่าอืม
ก็จะง่ายง่ายขึ้นเยอะครับ
ครับผม อ่ะ แล้วก็แน่นอนว่าเมื่อเราต่อสู้นะครับ มันก็จะมีในเรื่องของการฟาร์ม
ถูกต้อง
กันเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งการฟาร์มของเกมเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างสะดวก เพราะว่าเพื่อนๆสามารถไปที่จุดจุดเดียวเลย
อ่ะ
แล้วก็เลือกการ์ด
อยู่ครบหมดเลย
เออ เลือกการ์ดในการฟาร์มนะครับ ว่าเราจะเอาอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการ up level
อืม
การเลื่อนขั้นตัวละคร
เป็นเหมือนเป็นเหมือนวัสดุ up level เนาะวัสดุ
เออใช
up level ตัวละครนะครับเลื่อนขั้น
่ วัสดุเลื่อนขั้นเออ แล้วก็รวมถึงอาวุธนะครับเออรวมอยู่ที่เดียวกันเลยนะครับ
จะรวมอยู่ในที่เดียวกันหมดเลยนะครับผมก็คืออยู่ที่ชมรมสมาคมนะครับซึ่ง
อืม ถูกต้อง
เพื่อนๆเนี่ยเล่นไปถึงจุดหนึ่งปุ๊บอะเราเล่นตามเนื้อเรื่องไปไต่เลเวลใส่เลเวลขึ้นไปเรื่อยๆปุ๊บอะมันก็จะค่อยๆปลดมาคือเหมือนเกมนี้เขาทำออกมาค่อนข้างที่จะต้องให้อยากให้ผู้เล่นเนี่ยใช้เวลาอยู่กับเกมเนี้ยค่อนข้างนานพอสมควรกว่าที่ตัวเกมอะมันจะปลดออกคอนเทนต์มาให้คุณได้หมด
อืม อ่า ใช่ อืมอันเนี้ย ถูกต้อง ถูกต้องใช่กว่าที่เราจะไปเอ่อ
นะครับ
end game content เนี่ย มันใช้เวลาอยู่เหมือนกัน
ใช่เขาไม่ไม่ได้เหมือนแบบ
เออ อืม
จะยัดมาให้เราตั้งแต่ต้นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเหมือนแบบอ่าคุณไปก่อนตรงจุดนี้พอถึงเนื้อเรื่องจุดจุดนี้ปุ๊บอ่าเราจะปลดอันนี้ให้ถึงเนื้อเรื่องจุดนี้เลเวลตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ค่อยปลดตรงนี้ให้อะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม ใช่ ถูก ใช่ ถ้าใครเป็นแฟน Hoyoverse เนี่ยจะจะทราบกันดีเลยว่า
อืม
เรื่องเรื่องการทำเกมของเขาเนี่ย เขาจะไม่ปล่อยมาแบบโป้ง
โป้งเดียว
และให้แบบผู้เล่นเล่นแบบวันสองวัน
เราเรามึน อ่า
เล่นจบละเบื่อ
หมด
ไม่ใช่คือแต่แผนงานของเขาเนี่ยแม่งยาว
อืม ใช่
เออ ให้ผู้เล่นได้แบบ อ่ะ เดี๋ยวมี patch นี้อัปเดตนะ เป็นเนื้อเรื่องตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อืม
อ่ะมันก็จะค่อยๆปลด
อ่ะ
cap ไปเรื่อย
อันเนี้ยผม ส่วนตัวก็เลยคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นเหมือนแบบบทเรียนของเขาตอนสมัยเกนชินที่เจอผู้เล่นเจอผู้เล่น
ๆเออ
hardcore
เออแป๊บเดียวอืมใช่
อาทิตย์เดียว จบ ออกคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเหมือนแบบปรับตรงนี้มา
ใช่ครับ อืม นะฮะ
ซึ่งตรงระบบนี้นะครับสำหรับใครที่ยังมองเห็นภาพไม่ออกอะถ้าสมมติว่าใครที่เคยเล่นเกมแนวพวกของของค่าย HoYo มาอยู่แล้วนะครับก็คือคอนเซปต์เกมของ
อืม
Zenless เนี่ยก็จะคล้ายกันเรื่อง วัสดุอัพตัวละครตัวละครมี
ครับ
cap level ที่จะต้องปลด
ครับ
หรือว่าระบบของ Disk Drive ที่ก็คือระบบ
อืม
Artifact นะครับผมก็คือจะเป็นองค์คงคอนเซปต์เดียวกันแต่แตกต่างกันที่ว่าเขาก็จะเปลี่ยน
อ่า ครับ
Element
อืม
เปลี่ยนเหมือนแบบสภาพแวดล้อมของเนื้อเรื่องของตัวละครให้มันอิงไปตามแบบอันนั้นๆไปของเกมนั้นๆไปถูก
ใช่ ใช่ครับ อ่ะ ก็ อีกหนึ่งอย่างเลยที่เราไม่พูดถึงไม่ได้นะครับสำหรับเกมเกมนี้ผมค่อนข้างชื่นชอบในการออกแบบแล้วก็มุมมองการมองเห็นตัวละครนะครับเพราะว่าพอเราไม่ได้เข้าไปในเอ่อ
ครับ อืม ครับ
Hollow Deep Dive แล้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการใช้ชีวิต
อืม อ่า
ภายในเกมเออ
ก็คือเรามีเหมือนเหมือนเปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้เล่นตัวละครหลักของเราที่เราเลือกไว้อ่ะ
เออ ถูกถูกมันก็จะเป็นเมืองเมืองที่เราอยู่นี่แหละ
ก็คือ New Eridu นี่แหละ
เออ แล้วมันก็จะมีแบบ เอ่อ ตัวละครเดินไปเดินมาให้เราทำนู่นนี่นั่นใช่ไหม
อ่า
แล้วก็มีร้านอาหารร้านค้า
อ่า
ซึ่งจะช่วยเพิ่มในเรื่องของบัฟต่างๆ
บัฟ
แล้วก็เพิ่มพลังงานในการฟาร์ม
อืม
อ่า ของตัวละครเราเออหรือบัฟพิเศษอื่นๆอืม
อ่า สิ่งที่สำคัญ สิ่งที่สำคัญของเกมนี้ก็คือมีอะไรให้ทำเยอะมากเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าไม่อยากฉันไม่อยาก
จริง
speed เล่นเลยเพราะว่ากลัวมันจะจบเร็วไม่ต้องกลัว
เออ เออ
<laughs> เพราะมันไม่จบเร็วแน่นอนถ้าสมมติว่าคุณเสพออคอนเทนต์จริงๆแค่ตอนช่วงอยู่ในเมืองเนี่ยโอ้โหแค่ไอเกมในเกม
อืม อ่า ใช่
arcade ปะโอ้โหเกม
ถูกถูกเออมีเกม arcade อีก
arcade นี่ก็แทบ อยู่เป็นชั่ว
มีเกมงู วันนั้นเล่นเกมงูไป
มีเออ
โอ้โห
แทบจะตีกับเพื่อนเอา
เออ นะฮะ มันก็
มีอะไรให้ทำค่อนข้างเยอะครับสำหรับภายในเกมนี้นะมีทั้งเหมือนแบบเป็นระบบ
เออ
side quest ถ้าสมมติว่าเราทำ
อืม
quest เนื้อเรื่องจนถึงจุดหนึ่งที่ว่าเหมือนแบบ คุณจะต้องถึงเลเวลเท่านี้ก่อนถึงจะไปต่อเนื้อเรื่องได้คุณก็กลับไปเคลียร์
ครับ อ่า
side quest ก่อน
กลับไปเคลียร์ side quest กลับไปเล่น
นั่งกลับไปเคลียร์ side quest ตามอืม
เออ แบบ ชีวิตประจำวันของของตัวเราอะไรอย่างเงี้ยคือ
อ่านู่นนี่นั่น ใช่เพราะว่าในเกมเขาก็จะเหมือนแบบมีเพชรมาให้ในทุกๆกิจกรรมที่คุณทำ
อืม อ่า ใช่
อะไรประมาณนี้
คือถ้าใครมองภาพไม่ออกเนี่ย มันก็จะคล้ายๆมีกลิ่นอายของ Persona
เออความจริงอ่ะมีส่วนตัว
เออ จริงๆนะ
ผมกับผมกับแอดมอนเนี่ยจะคิดเหมือนกันก็คือว่าเกมตัวเกมอ่ะมีความกลิ่นอายเนี่ยคล้ายๆทั้งทั้งเหมือนแบบ
เออ อืม
ยู ไอ ของเกมยู
ใช
ไอของเกมหรือว่า
่
sound ประกอบ
เออ
นะมันจะมีความที่เหมือนแบบเล่นแล้วเหมือนแบบ
นิดนึงอ่ะ
เหมือนแบบตัวละครก่อนนอนอ่ะต้องไปนั่งอยู่บนเตียงเล่นมือถือที่ฉากนี้โคตรแบบ
เออ เออประมาณนั้นอ่ะเออ
ตอนตอนเห็นแล้วแบบ
เนี่ยแล้วแบบเล่นๆไป อ้าวเฮ้ย
อืม
วันนี้เดี๋ยวต้องไปนอนแล้วนะ เดี๋ยวต้องมาทำ
เออ
quest ต่อ อ่ะ ขึ้นไปแม่งมีห้องนอนเราด้วย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยคือ
มันจะมีความแบบมีกลิ่นอายนิดๆที่เขาเขาเหมือนแบบพยายามจะผสมเข้ามาให้มันเกมมันดูแบ่บมีมีเสน่ห์ขึ้นมีอะไรขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจ
เออ ใช อืมใช่ เนี่ย เรากำลังพูดถึงเกมมือถืออยู่นะตอนนี้เออแต่ว่าแบบ
ใช่แต่อ๋อส่วนตัวไม่นับไม่ไม่นับมันเป็นเกมมือถือไปแล้วเพราะตอนนี้รู้สึกว่ารู้สึกว่าตัวของ
<laughs> เออ ถูกไหม อืม
ของตัวในใน store รู้สึกว่าถ้าเป็นมือถือรุ่นที่ต่ำกว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ครับ อ่าเขาเขาจะไม่สามารถเออไม่ให้โหลดแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่ถึงจริงเพราะว่าการปรับเอ่อ
จะไม่ให้โหลดแหละ จะไม่ เพราะเดี๋ยวกลัวเครื่องระเบิด มันไม่ถึงจริง
เอฟ พี เอส ของเกมเกมนี้ค่อนข้างอิสระเลยนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าไปโหลดเล่นใน
ๆอืม ครับ
PlayStation ห้า เรียบร้อยแล้ว
เป็นไง
ก็ภาพสวย
ระบบเพย์ทำค่อนข้างดีเพราะว่าส่วนตัวก็เล่นในเพย์เหมือนกัน
มากๆอืม แล้วก็ปุ่มกดง่ายไม่ยากไม่งง
อืม อืมใช่ ถูก
เออนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า setting ของเกมด้วย
อืม
นะ แบบการเปลี่ยนตัวละครมันก็แบบเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกอ่ะเออ
อ่าใช่มันเป็นเกมที่เหมือนแบบเน้น action ด้วยมัน่เป็นเกมที่จะแบบเหมือนแบบเน้น
ใช ใช่ครับ
action แหละคือเน้น action มันก็คือแบบตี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 
อืม
perfect เอ้ย
อืม
parry อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้ง่ายต่อการเล่นในเพย์เหมือนกันครับผม
อ่า ครับผม อ่ะ นี่ก็จะถ้าจะเป็นระบบ ทั้งหมดของเกมละที่เราเอามาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ในช่วงรีวิวหลังเล่น
อืม ใช่
แม็กมีแนะนำไหมแบบว่า เฮ้ยทำยังไงให้มันเล่นแบบไปเร็วไปง่าย
ถ้าไปเร็วก็คือก็ตาม
อืม
common sense ของการเล่นเกมทั่วไปเลยครับ ก็คือการเคลียร์เออ
Pay to win ป่ะ อ๋อ ไม่ใช่นะ
pay to win ก็เป็นอีกทางหนึ่งแต่นั่นเดี๋ยวเก็บไว้ข้อสุดท้ายไงอ่ะเก็บไว้ข้อสุดท้าย
โอเค อ่าโอเค โอเคโอเค
ก็คือการเล่นตามไปในเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับการใช้ภายในเกมนี้จะเรียกว่าแบตเตอรี่
อืม ครับ
recharge นะครับก็คือหรือว่าภาษาเกมของเกนชินก็คือเรซินนั่นแหละ
อ่า เออ
เราก็ต้องเคลียร์เรซินพยายามเคลียร์เรซินให้หมดทุกวันเพราะว่า
เป็นเหมือน energy
ใช่
ที่ต้องใช้รายวันให้ครบ
อ่าพอเราเคลียร์ไอตัว energy นี้ปุ๊บอ่ะก็คือจะมีส่งผลกับตัวเลเวลเราด้วย
อืม ใช่ครับ
มันจะเพิ่มให้แบบเลเวลเรา up เร็วขึ้น
อืม
ก็อย่างที่บอกไปแหละครับว่าตัวเกมมันอะมีอะไรให้ทำค่อนข้างเยอะ
อ่า
นะครับเราก็คือไม่จำเป็นที่ต้องแล้วด้วยความที่ว่ามันเป็นเกมที่เราไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ต้องเล่นแข่งกับใครด้วยเราก็เล่นตามสบายไปเรื่อยของเราไปตามเรื่อยๆก็ได้ครับผม
ใช่ เออ เล่นคนเดียวชิลๆอืม
ใช่เราก็เล่นคนเดียวชิวๆซึ่งตัวเกมเนี่ยบอกเลยว่าเล่นมาจะถึงเกือบจะเวลสามสิบแล้วเนี่ย
อ่า
มันยังปลดคอนเทนต์มาให้เราเล่นไม่หมดเลย
ยังยังเหมือนยังไม่ครบเท่าไหร่เออ
ใช่มันเหมือนยังไม่ค่อยครบเลย
ครับ
ซึ่งส่วนตัวคิดว่ามันน่าจะหมดตอนช่วงสามสิบเนี่ยแหละหลังสามสิบเนี่ยส่วนตัวเริ่มน่าจะมองว่าเขาน่าจะเป็นช่วงของคอนเทนต์
อืม
end game แหละ
ใช่ของของแผ่นนี้นะเออนะครับ
เนาะ อ่าใช่ครับ
นอกจากนั้นเนี่ย
อืม
เราก็ยังมีกิจกรรมให้เล่นอีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
อืม
และแน่นอนว่าเพื่อนๆที่ล็อกอินวันแรกไปก็ได้เอ่อตั๋วมาเปิดกาชาอีกเออนะครับ
ถูกต้อง
แล้วก็นอกจากนั้นก็มีระบบ Battle Pass เหมือนเดิมเลย ถ้าใครเป็นแฟนโฮโยเนี่ยก็จะรู้ดีอยู่แล้ว
อ่ะ ก็จะเป็นเหมือนเดิม
เออ นะครับ รวมรวมถึงพร
อืม
ที่เราจะเอ่อสามารถเติมเพื่อซื้อ
ถูกต้อง
เอ่อตัวตั๋วมาเปิดอ่าแล้วกันนะครับ
อืม ซึ่งเกมนี้ข้อดีอย่างความใส่ใจอย่างหนึ่งของทีมงานเกมนี้ของระบบกาชานะครับก็คือ
อืม
มีระบบคำนวณให้อยู่มุมขวาล่างของตู้นะครับว่า
เออ ใช่ เอาให้เห็นกันไปเลย
ใช่ว่าเหลืออีกกี่โลได้
อืม
S
ใช่
เหลืออีกกี่โลได้ A
ใช่
โคตรดี
เออตรงเนี้ย
บอกเลยว่าอันนี้โคตรดีไม่ต้องมานั่งนับเองแล้ว
อืมเหมือนกดดันตัวเอง
เหมือนเออ
<laughs> ตอนแรกก็ไปหาปุ่มอยู่
แล้วบางที
เฮ้ย ตรงไหนวะ อ๋อมันอยู่ตรงนี้นี่เองโชว์มาเลยเออไม่ต้องแอบแล้ว
อ๋อ มันอำนวยอำนวยความสะดวก แต่เกมนี้อย่างที่บอกไปครับมีระบบกาชาเหมือนกัน
<laughs> อ่า
ถ้าพูดถึงระบบกาชาแล้วแล้วก็
อืม ก็ต้องเติมเพื่อ เขาเรียกว่าให้ได้ตัวละครที่
ที่เราอยากจะได้
เราต้องการเออจริงๆเกมแนวนี้ผมบอกเลยนะว่าตัวละครเนี่ยมันเก่งเหมือนกันเกือบจะทุกตัวแหละขึ้นอยู่กับว่าเราชอบตัวไหนมากกว่า
ถูก อืม อ่า
ถ้าเราอวยตัวนี้นะผมบอกเลยปั้นให้สุดไปเลยจบไม่ต้องไปแบบว่ากักแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยผมต้องบอกว่าอย่าไปปั้นตัวละครเยอะเพราะมันจะเปลืองทรัพยากรในการอัพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกมาก่อนสามตัว
อืม อืม ทรัพยากร อืม
เออมี sup ติดไว้ตัวนึง
เป็น main หลักไปเลยเป็น main หลักไปเลย
เออแล้วก็มีตัว damage ไว้ตัวนึงแล้วกันอีกตัวนึงแต่ชอบอะไรก็แล้วแต่เออ
อ่ะ อ่ะ ส่วนใหญ่ในเกมก็อาจจะใส่เป็นสาย stun มาเพราะสาย stun ในเกมก็ค่อนข้างสำคัญอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ เออดีดีนะครับเพราะว่าเวลาตีไปมอนแม่งหยุดให้เราทำ
ซึ่ง อืม
damage ฟรีๆอะไรอย่างเงี้ยอืมนะครับ
ถูก ซึ่งในเกมนี้คืออย่างที่บอกครับด้วยความที่ว่ามันเป็น patch ใหม่เลยเกมมันเพิ่งเปิดตัวละครอ่ะเลยยังมีเลือกให้เล่นไม่เยอะ
อืม อืมแต่นี่ส่วนตัวก็คิดว่าเยอะแล้วนะ
แล้วก็ ใช่เยอะแต่คือทีเนี้ยมันมันทำให้เหมือนแบบพอมันยังไม่เยอะถึงจุดหนึ่งปุ๊บอะมันทำให้แบบทีมในการที่จะเอามาเล่นด้วยกันกับตัวละครนี้มันยังค่อนข้าง
เออ อ่า เออ
fix อยู่
เออ
อย่างเช่นถ้าสมมติว่าคุณเปิดตู้หน้าตู้อย่างน้องเอเลน
อืม
เอเลนอย่างเงี้ยตัวทีมครอบทีมที่มันจะเล่นด้วยได้ก็จะมีอยู่ตอนนี้อยู่มีอยู่แค่ไม่กี่ตัวก็คือเป็นทีมธาตุน้ำแข็ง
อ่ามีมีกี่ตัวมันยังจำกัดอยู่เออนะครับ
ยังยังจำกัดอยู่ความหลากหลายมันอาจจะยังน้อยอะไรอย่างเงี้ยอย่างตัว
อืม
Soldier Eleven ที่เป็นน้องที่เป็น
อืม
ดี พี เอส ธาตุไฟเนี่ย
เออ
ทีมก็แทบจะล็อกไว้เลย
ใช่
ว่าจะต้องเล่นได้แค่กับธาตุไฟสามตัวนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ เออตัวนี้ก็ชอบมากแต่กดเปิดกาชาไม่ได้เออกูไม่ได้ไง
ได้ได้ยี่สิบโล กูได้ยี่สิบโล <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเหมือนแบบ
<laughs> เออ อืม
ในหมวดของตัวละครนะซึ่งก็สำหรับใครที่ชอบเกมแนวแอคชั่น
ใช่ อืม ครับ
แอคชั่นที่เป็นเหมือนแบบ เน้น skill play นิดนึงแล้วก็ภาพสวยมีภายในเกมมีอะไรให้ทำค่อนข้างเยอะค่อนข้างหลากหลายความจริงเล่นเป็นเป็นเป็นการเล่นที่ตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดจนถึงปัจจุบันเนี้ยยังไม่รู้สึกเบื่อเลยก็ยังรู้สึกอยู่ว่าเมื่อไหร่จะถ่ายเสร็จแล้วจะได้รีบกลับไปเล่นสักที
อืม ใช่ ใช่ อืม เออ เหมือนกัน ใช่
<laughs> ก็ยังรู้สึกแบบยังอยากกลับไปเล่นอยู่มีอะไรให้ทำตลอดครับใหม่ๆเนาะ
<laughs> ครับผม อืมและแน่นอนว่าถ้าใคร
ครับ
ไปลองเล่นตัวละครมาแล้วในตู้ถาวรแล้วเปิดไม่ได้นะครับอยากจะแบบเฮ้ยทำยังไงอยากจะ
ทำยังไงดี หัวร้อน
อยากได้ตัวเนี้ยครับแอดแบบว่า
ทำยังไงมีสูตรไหมเออ
มันเปิดไม่ได้ทีเออต้องเติมอืมนะครับเพื่อนๆก็ <laughs> ไปเติมกับเอ่อ Easy Card นะฮะเราก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
เราก็จะขายกันแบบตรงๆอย่างนี้ไปเลยเราเข้าตรงๆไปเลยเราไม่ออมค้อม
เออเราก็เข้าตรงๆนะฮะคือเพื่อนๆสามารถ เอ่อไปเลือกซื้อได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งคือมันถูกกว่า
ครับ
rate ที่ในเกมให้มาแล้วก็
ถูกต้อง
เออเขาเรียกว่าไงอะประหยัดเงินไว้ด้วยยิ่งถ้าใครเติมมาหลายแพ็คก็ save เงินไว้ค่อนข้างเยอะเลยเออนะครับเราก็สามารถเปิดน้องน้องๆที่เราชื่นชอบ
save เงินไปค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกัน ถูกต้องครับ
ได้ทุกตัวเลยนะครับ
ซึ่งเกมนี้มีระบบกาชาค่อนข้างเยอะ
อืม ใช่นะฮะซึ่งบอกเลยว่าเพื่อนเราบางคนก็เตรียมจะควักเปิดควักเปิดอย่างเดียวเลยตอนนี้นะฮะ
อ่า จะ ใช่ครับ
เออนะฮะแต่ว่าเช็คดวงตัวเองแล้วยังไม่รอด
อ่ะเปลี่ยนไอดีเปลี่ยน
<laughs> ก็เลยเก็บไว้ก่อนเออ
ไอ ดีดีกว่า
นะฮะอ่ะนี่ก็จะเป็นรีวิวหลังเล่นนะครับที่พวกเราสองคนนะครับเอามาฝากเพื่อนๆนะฮะหวังว่าทุกคนจะเล่นเกมนี้อย่างมีความสุขและก็สนุกไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับในช่วง
อ่ะครับ อืม ครับ
รีวิวหลังเล่นนะฮะ แล้วก็คลิปอื่นๆที่เราจะออกมาให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะ
ครับผม
รวมถึงไกด์การเล่นต่างๆ บนคอนเทนต์ Facebook
อ่ะ
นะครับ วันนี้ผมกับแม็กเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ
ครับผม
วันนี้สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ